โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนถนนเส้นทางมุ่งหน้าสู่กระบี่เซาเทิร์นนะฮะที่ผมบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือนะในโซนของส่วนนี้นะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นนะภูเขานะเยอะแยะไปหมดเลยที่อยู่ข้างหน้านะครับผม มันเป็นโอ้บรรยากาศสวยงามมากๆเป็นบรรยากาศที่เจริญหูเจริญตามากๆนะครับนี่คือทรัพยากรของทางภาคใต้นะครับผม นะฮะต้นไม้เขียวขจีนะภูเขาเขียวสวย นี่นะ ให้เพื่อนๆมองไปข้างหน้านะครับนี่ครับที่ผมอยากจะนำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้ นะครับผม ก็คือบรรยากาศเนี่ยบางครั้งเนี่ยแค่เราขับรถเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่ามัน สดใสรู้สึกว่าเออทำให้จิตใจเรามัน เบิกบานขึ้นเนาะ นี่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆครับข้างหน้า ภูเขา ถนนเส้นนี้วิ่งผ่าภูเขาไปเลย สองข้างทางก็จะเป็นสวนปาล์ม เป็นสวนปาล์มมีปาล์มเล็กปาล์มน้อยนี่ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นแปลงเพาะนะแปลงเพาะพันธุ์ปาล์ม เนี่ยสวยมากๆ เส้นนี้ก็คือเขาเรียกว่าถนนเซาเทิร์นนะครับเพื่อนๆมุ่งหน้าสู่จังหวัดกระบี่นะครับผม จากสุราษฎร์ธานีนะครับผมแยกมากระบี่เป็นเส้นถนนเส้นนี้เป็นถนนใหม่นะรู้สึกว่า แต่มันก็นานแล้วล่ะ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยมันแบบ มันสวยสุดๆ แต่ตอนนี้เราเข้ามาในหุบเขาที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วนะฮะ อ่าวลึกห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับกระบี่เจ็ดสิบสามกิโลบ้านอ่าวลึกมันอยู่ใกล้กว่าเหรอ พอดีผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ น่าจะอยู่อ่าวลึกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ โรงงานอยู่ติดภูเขาเลย น่าอิจฉาคนแถวนี้มากๆ อันนี้เป็นโรงงานปาล์ม เห็นไหมครับเพื่อนๆครับสวยไหม เมฆ ถนนภูเขา ป่าไม้ สุดยอด เรา รีวิวทาง <laughs> ก็คือนำเสนอเส้นทางนะว่าเออเส้นทางเส้นนี้ มันน่าปั่นจักรยานมันน่าขับมอเตอร์ไซค์เล่น นะมันคงจะมีความสุขกับเพราะอีกอย่างหนึ่งถนนเส้นนี้ มันมันสบายสบายสะดวกสบายตรงที่ว่ารถมันไม่เยอะนะถ้าเราจะมาขับรถเล่นแบบชิลๆปั่นจักรยานเล่นแบบชิลๆผมว่ามันเหมาะ เนี่ยถนนเส้นนี้ผมว่ามันเหมาะเลยแหละไม่มีรถคอยมาจี้ตูดมาเบียดมาปาดมาไล่บี้กัน ขณะที่ผมถ่ายคลิปอยู่ในเพื่อนๆเห็นมารถไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมีวิ่งวิ่งกันน้อยมาก เนี่ยมีแต่สิบล้ออยู่ข้างหน้าคันนานๆจะมาสักคัน อ่าสิบล้อสองคันข้างหน้า นานๆจะวิ่งแซงเราไปสักคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันผมต้องบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้ยมันหาหาที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะน่ะนกบินตัดถนน อยากนำเสนอมากๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศสวยงาม เป็นพื้นที่ของโรงงานอยู่ใกล้ๆตีนเขาเลยเป็นสวนปาล์ม อืมสวยจริงๆ ไอ้โอ้ยโอ้ย ไอ้ลูกนี้เขารื้อภูเขาไปแล้ว เออนี่เขารื้อภูเขาไปแล้วน่าเสียดาย น่าเสียดายนะเขาระเบิดหินมั้งใช่จริงๆด้วยนะระเบิดเป็นเขื่อนลงข้างล่าง หินเป็นชั้นๆ เห็นไหมนานๆจะวิ่งผ่านรถคันนี้ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะ มีข้างหลังอีกหนึ่งคันเนี่ยเรารอให้เขาแซงไปก่อน ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของโซน บ้านสระแก้วมั้งรู้สึกว่านะ เราอยู่ในเขตอำเภอปลายพระยานะครับผม อย่างข้างหน้ามีสิบล้อโน่นรถไปโน่นก็ยูเทิร์นกลับนี่นา มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งข้างหลังเดี๋ยวเราจะค่อยๆแซงออกไป โอ้ตรงนี้เป็นลานเลยทำลานปาล์มแล้ว เนี่ยเห็นไหม ปลอดภัยมากครับกลางวันน่าขับแต่กลางคืนนี่โอ้โหบอกบอกกัน <laughs> บอกคำเดียวเลยโคตรวังเวงเลยมาไม่มีรถเลยขนาดกลางวันยังมีรถแค่นี้และกลางคืนจะขนาดไหนเพื่อนๆคิดแค่นี้ เหงาอ่ะ
แม่
คนคนกลัวผีนี่แบบกลัวไปเลยอ่ะ ได้ปะเมื่อกี้เราทะลุจากเขาชุดหนึ่งมาแล้วตอนนี้เราก็มาถึงภูเขาอีกที่อยู่ข้างหน้าอีกหนึ่งชุด
แม่ไม่เคยเลย
หืม ไม่มีหนูเคยไปแวะซื้อกินนะ
อะไรนะ
ไก่
ไก่จะกินไก่เหรอลูก
ใช่
อ๋อเดี๋ยวไปแวะซื้อกินข้างหน้านะคะ
แม่แม่มีโทรศัพท์ไหม
อืม พ่อดูแผนที่อยู่
ได้เอาไปเล่นได้มันนั่นละ
ไม่ใช่เดี๋ยวจับไปโตโยต้าไง
อ๋อจะไปโตโยต้าใช่ป่ะ เอาแท็บเล็ตให้ลูกดูได้ไหม
ได้ได้
เออแล้วแม่ก็นอน
ทับเล่นแม่ก็เอาไว้ทำ
ทับเล็ต <laughs> ทับเล็ต
ทับทับเล่นแม่เอาไว้ไปดูแม่เอาไว้ทำงานเหรอ
ไม่ทำ
ไม่ท
จะดูการ์ตูน
อ่าโอเค
เนี่ย อ่าเอาเบาเสียงหน่อย
นี่บรรยากาศนะครับโอเคนะผมให้เพื่อนๆดูตอนนี้กี่นาทีแล้วเอามันได้สักแปดนาทีแล้วกันตอนนี้หกนาทีกว่า
อยู่นิ่งๆอะ
เนี่ยอยากให้เพื่อนๆชมชมบรรยากาศสองข้างไม่รู้จะบรรยายอะไรไม่รู้จะพูดอะไรดีนะฮะบางทีก็นั่งเงียบไปนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอะเราแบบ มันเคลิ้มอ่ะเคลิ้มกับบรรยากาศสองข้างทางอ่ะ อยู่บ้านเนี่ยปกติไม่ค่อยออกจากบ้าน หน้ามืดหน้าดำอยู่แต่ในบ้านวันๆนอนอยู่กับที่นะฮะเหมือนคนพิการนั่นแหละ พอได้ออกมาปุ๊บเอ้ยมันก็ตื่นเต้นมันก็สนุกนะมันไม่ได้เป็น หรูหราปาร์ตี้อะไรแต่ว่าเราก็อยากแนะนำ แนะนำในในเส้นทาง ที่มันสวยๆน่าขับรถเล่นนะเราอยากคิดแต่ว่าเราจะขับไปอย่างเดียวเราจะให้มันถึงที่หมายอย่างเดียวเลยขับแบบ แต่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบบางคนชอบก็อยากมาขับรถจอดรถถ่ายรูปอะไรเงี้ย บรรยากาศสองข้างทางก็มีร้านอาหารมีอะไรคอยบริการอยู่ตลอดตลอดสองข้างทางเหมือนกันนะวิ่งไปสักพักก็เจอวิ่งไปสักพักก็เจอ แต่เส้นนี้ที่ว่าคนไม่ค่อยร้านมันมีน้อยเนี่ย มันไม่ค่อยถี่ๆนะเพราะว่าเส้นนี้มันคนใช้รถใช้ถนนมันน้อย
ำแม่
นะฮะ ถ้าเป็นหน้าท่องเที่ยวเนี่ยเป็นถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ยผมคิดว่าก็คงมีรถวิ่งเนี่ยคนก็ลงมาเที่ยวกันเยอะขึ้นนะนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีใครไม่มีใครเที่ยวกันไง ก็เลยก็จะเงียบนิดหนึ่งแต่ว่าถึงเป็นหน้าท่องเที่ยวแล้วก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีผ่านนะครับผมบนถนนเส้นเซาเทิร์นผมชอบถนนเส้นนี้มาก ยาวยาวตั้งแต่กระบี่นี่ถึงสุราษฎร์ธานีเลยครับผม ยาวเลยเส้นเดียวยาวบืดเลย เนี่ยถ้าเรามาวิ่งสักพักนี่ก็มันจะเป็นร้านอาหารเล็กๆอยู่ข้างทางไอ้ร้าน เนี่ยมันมีขายของ นี่ปลูกถั่วริมทางเลย สุดยอดจริงๆ นี่เสียดายนะตรงกลางเนี่ยรู้สึกเขาโค่นเขาโค่นต้นไม้ลงเยอะแล้วนะตรงกลางเนี่ยไม่งั้นนะโอ้ยอย่าเขียวขจีเลยสวยเลย พอโค่นต้นไม้ออกก็จะทำให้เราเห็นบรรยากาศฝั่งโน้นด้วยนะที่รถวิ่งสวนวิ่งกลับมา เป็นเลนคู่ขนานนะครับแต่ว่าช่องกลางเลนเนี่ยกว้างมาก ภูเก็ตร้อยแปดสิบสามกิโลนะพังงาเก้าสิบกิโล ขับรถแบบชิลๆแบบสบายๆเลย เดี๋ยวทะลุเนินลูกข้างหน้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเราก็จะเห็นภูเขาแล้วที่มันอยู่ไกลๆนะฮะเขียวไกลๆเลย อยากให้เพื่อนๆลองขับรถมาเล่นดูมามาเที่ยวดูนะครับเพราะว่า น้ำมันก็ไม่กี่ตังค์หาพักก็พักโรงแรมถูกๆก็ได้นะครับไม่ต้องไปพักหรูๆก็ได้พักถูกๆคืนละสามร้อยสี่ร้อยบาททีเนี้ย วันนี้เขาโค่นปาล์มเขาไล่โค่นปาล์มปาล์มน่าจะไม่เอาลูกไม่ได้แล้วนะ น่าจะเอาต้นไปขายเนาะแต่ไม่ได้เอาลูกเอาไว้ไปขายแบบ เป็นปาล์มก็เรียกอะไรโชว์ต้น เอาความสวยงามอ่า นี่นะครับเราก็จะเห็นภูเขาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับไกลๆ โอ้ยมีสระน้ำด้วย
ให้ฟัง
สระน้ำใหญ่
พ่อไหนฟังนะ
เลยมาแล้วลูกค่ะเลยมาแล้วค่ะ อันนี้สวนเจียวานิชอ่าเป็นนักธุรกิจ
บอกว่ายน้ำทะเลเหรอ
จะสำนักงาน ฮะ ใช่ลูกป่ะน่ะ เหมือนลูกเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้อาร์มหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
ข้างหลังอ่ะ
มอไซค์ด้วยเหรอ
ฮะ
มอไซค์เหรอ
เออเห็นเหมือนไอ้อาร์มเลย
รถเป็นปีป่ะ
ฮะ เขาไม่ปิด
ไม่ใช่มั้ง
เออหน้าอาจจะคล้ายๆกันเฉย
ฝนยังมาก
ๆเออแล้วอาร์มมันจะไปทำไมกระบี่อะเนาะ เรามองเห็นภูเขาไกลๆเมื่อกี้เรานึกว่ามันจะถึงแล้วที่ไหนได้มันยังไกลนู้นยังไกลมากๆเลย นะ บ้านคลองพญานะบ้านปากน้ำ นี่ เห็นปะก็จะมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็จะมีของของขาย นี่ แต่เมื่อกี้เรากินข้าวมาอิ่มแล้วไง ก็เลย ไม่หิว รีบเข้าไปในตัวเมืองก่อนนะเพื่อเอาของไปเก็บตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้ว
พ่อ
แป๊บเดียวนะเราออกจากบ้านมาเมื่อกี้กี่โมงอะ ไหนเธอบอกชั่วโมงเดียวถึง
พ่อ พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อพ่อจะเอาของไปเก็บที่ไหนอ่ะ
ที่งานไงคะลูก
ที่งานกาฟูเหรอ
ใช่ค่ะลูก
ทำไมต้องไปงานกาฟูด้วย
อ้าวก็เราก็ต้องไปทำงานหาเงินสิคะลูก
เดี๋ยวบ้านพี่ไหมพ่อ
จ้ะ
บ้านพี่อยู่ไหน
บ้านพี่ก็อยู่บ้านสิคะลูก
อ๋อ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
บ้านพี่อยู่
คิดได้แล้วเหรอคะ
บ้านพี่อยู่ไกลๆเหรอ
ใช่ค่ะลูก
วันนี้ต้องไปเที่ยวพี่แล้ว
จ้ะ
วันนี้ต้องให้พ่อ วันนี้ให้ ต้องให้พี่ไปเที่ยวแล้ว
ค่ะ
วันนี้พี่ไปเที่ยวกับพ่อได้ไหม
ได้ค่ะลูก
ได้เหรอ
ค่ะ
ไปทำงานกับฟูได้ไหมพี่อ่ะ
ได้ค่ะลูก
ใช่เหรอ
อือหือ
โอเคไปไปไป
ไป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 
ไปไปหาแม่ก่อน
ไป ไปหาแม่กว่า
ไปหาพี่เหรอ
กระบี่อีกห้าสิบหกกิโลเฮ้ยหมวดมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับสองบรรยากาศข้างทางนะเดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ